ได้คุหิ้วเอามามันถึงน้ำแล้วเนาะ แต่ยังบ่แห้ง
พวกทรงนี่เขาบ่เคยนี่เขาเอาซองได้ตั้งแต่ไป พวกมาส่งทองเขาเคยธรรมดามันก็ซ้ำมันจะบ่หนัก หากบ่มีคนเขาก็ไปได้ซองเจ้าก็ลุยได้ หัวหน้าเขาก็
ลึกๆ 3เมตร 3เมตรปลายแล้วเนาะ
ขับรถเขาบ่ย่อจะแล้วเสีย นี่มันใหญ่เด้อเดี๋ยวตีนหันถึงออก เออ เอา
บางๆนึงเห็นเนาะ ครับบางๆนึงว่ะ
มันพูดไปกันนอนไหนมากัน
เดี๋ยวถึงแน่นอนคุณจะเธอ
ไปคุด 60 เมตรคือจะว่าแม่งน้ำเอาเงินตายเลย
เราถึงน้ำ
คนที่เมียด่าแล้วเพื่อน
เป็นน้ำบ่ออกคุณบ่เงิน
เออ
กะลี
ติดไว้ เอาไป
อันนี้มาเบิ่งเงินการขุดน้ำสร้างของชาวบ้านพี่น้อง ชาวบ้านตุ้งแย่เนาะ
หมุนนะนั่นก็ได้
เป็นบริการรับขุดน้ำสร้างเนาะ เกือบจะได้2 เมตรแล้วนี่ ขุดใส่ท่อนะทุกคนเวลาเฮือดไก่ มีคอชะโดกนะเวลาเฮือดไก่เนาะใส่จะใส่ใดนำกันก็ได้เนาะ แต่ว่าเลิกได้นี่ 6-7 เมตรคุณทุกคนนี่ คาดคะเนว่าเนาะ แต่มันสิได้จังได๋ถ้ามันคุ้งน้ำก่อนก็ถือว่า ดีเนาะถือว่าบ่ได้เลิก เราขุดเกือบจะเข้า2 เมตรแล้วนี่ เราขุดแต่เช้าเนาะ ท่ออยู่ทางนอกนี่ นี่ขั้นตอนทำอิฐเนาะเริ่มขุดลงไปแต่เช้านี่ หากลับบ้านโมงปลายเนาะตอนนี้ กำลังใช้ได้2 เมตรนะทุกคนนะ การลงเลิกนี่แห้งขี้ขุดยากเลยเนาะ
ยากแล้ว จะได้ ดิ้นเด้
มาสิช้าแล้วบัดนี้เนาะ
เรียนก็
มือทำอิฐนี่มือแรกนี่สิได้หลายเนาะ คันมือนี้นี่ได้3 เมตรนี่โอ้คักขนาดเนาะ
โอ้
มือทำอิฐได้3 เมตรนี่
โก้แล้วต้องขอแล้ว
คาดคันนี้นี่3มือบ่
ครับ
นี่3มือเนาะ เป็นการสองคนครับขุดนี่ เพื่อสิแล้วนี่ก็พอแห้งแล้ว
บ่เห็นคนเห็นตะกี้มันปุ๊บปุ๊บคือหนูปัด
พี่น้องชาวบ้านตุ้งแง่เนาะเมืองชลบุรีแขวงสะหวันนะเขตนะ เพิ่นบริการนั้นรับขุดใช้ด้วยเหือแห้ง คนนี่แหละพี่น้องใช้งานถือว่าลำบากเลยเนาะ แต่ก็ชูชนเราเคยขุดแล้วเนาะ บ่เคยขุดก็คือสิบ่ได้ ใช้กำลังหลายก็เฮ็ดไปเนาะ
ไปเรื่อย
ราคาเนี่ยเป็นกันเองเด้อทุกคนเด้อ
ๆได้แล้วมาถามโลด
ใจแล้วมาถามเด้อ ที่บ้านตุ้มแย่เนาะเมืองชลบุรีแขวงชนคี
บ่ซื้อหรอกใช้สมอนน้องลา
<laughs>
โอ้ยเนาะ
ที่บ้านตุ้มแย่เนาะ
เดี๋ยวเพิ่น ยังให้อันเพิ่นนั้น
คนก็ทุกวันที่บอกสดเหรอมาชูเมียมาตัวแม่
ถ่ายลูก เออ โอ้ยเขาเห็นอยู่แม่นั่นแหละ
อายุละ60
ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
เพราะว่าก็พอพายมาหอดโลกเถอะหอดพอพายแล้ว
<laughs>
พอได้ลูกสาวเห็นอยู่คนละ
เออ
หายแล้วลูกสาวก็เลย
คอยเฮ็ดได้อย่างว่านั่นแหละเพื่อสุขภาพนะ
ลูกสาวอ่ะโอ้ยเช่าเด้อว่ะ เช่าถ้าสู้กับลูกกู แต่ว่าลูกสาวเขาจะทำเนี่ยจังนี้
อืม
ลูกเขามันทันได้ลูกหนึ่งเลยนะ ลูกของลูกสาวเขาลูกสาวโคกมันหัน
โดย
เมียเก่าเขาก็อย่าง เป็นน้องเนี่ยเขาเสวยนี่แหละ ฮะอยู่ประเทศยิ่งมด
แล้วผู้หญิงเบิดบ่
ยิ่งมด
เล่นไฟแล้วเคยเบิด
พวกเราชอบพวกไทยชาม
สองคนได้พัดเป็นกันได้ทุกคนเนาะ
ครับ
เปลี่ยนกัน
ลูก
ถือว่าใช้งานในลายช้างเลยเนาะ ที่เจ้า
หลาย
ใช้บริการนี่เนาะ
ปีนี้เขาถ้าพอปีนี้ที่เขา ได้15แล้วเนาะไหนได้15
15ช้างนะ
เออ15ทางแล้วพี่
ปอเด้อ
ได้ซองมัน
แต่ได้12วันนี้ได้ โอ้แสดงว่าจุดชินเคยเลยนะเนาะ
ได้หลายเติบได้
<laughs> ฉันบ่เคยขุดนี่ก็บ่ได้เลยทุกคนมันเอาการเอาที่ดินขึ้นนี่บ่มีวิธีเนาะ บ่มันลงเลิกนี่เขาจะใส่นี่เนาะใส่คุนี่ นะทุกคนนะ คุหิ้วขึ้นมานะแบบ ชาวบ้านเป็นชาวบ้านเนาะนี่เนาะเขตชนบทนะ บ่ค่อยได้เห็นเด้ เขาขุดนี่ทุกคนเด้ บ่ชูได้เห็นเนาะเห็นแต่พี่น้องอยู่บ้านตุ้มแย่นี่เนาะ เมืองชลบุรีนี่ได้ สามเหตุข้อดีใช้เหตุเขาขุดนี่เนาะหนึ่งมา กันดินเจินเวลาเฮาใช้ใดใช้หยังเลยใช้เจินทับถมเฮ็ดเธอเอาท่อขึ้นบ่ได้เนาะ ถือว่าหลีกเลี่ยงตัวนั้นสองมากอะ เวลาเฮือนไกลเนาะ บ่ได้ทางใดหยังก็ซื้อใดมาจุ่มลงนำกันก็ได้เลยทุกคนมันกว้างนี่เนาะ ได้มัน5ใด6ใดพุ่นนี่
มาแน่มาก็เพียงพอได้แล้ว
มันมีข้อดีหลายอย่างเด้คนเด้ แต่ว่าปัญหาขุดยากนี่คือเว้าแล้วนี่เอาย่างเอาย่างอยู่ได้ การขุดสร้างนะมือต่อมานี่พี่น้องมือที่สอง เมื่อวานนั้นได้3 เมตรได้ทุกคน เลิกแล้วเนาะ คาดคะเนให้ได้5 เมตรยังบ่ได้เนาะจักสิได้หรือบ่พี่น้องเพราะมันถึงน้ำแล้วตอนนี้3 เมตรนี่ถึงน้ำแล้วเนาะ น้ำตื้นนี่ ใครแต่คันไดนี่ก็เป็นคันไดเลดเนาะมันเบาเนาะ
ได้
พาเด้อยุ่งแต่วึ่นแล้วเนาะ
เออ
นั่นมือเดียวได้เนี่ย ขึ้นเดียว
เดี๋ยวมาใหม่ว่า
เดี๋ยวแต่หาบ่มีแล้วเสือข้าว
ยังเช่นเขาไปปรุงเทิงควายขึ้นเอาอีกโอ้ย เขาดึงพวกไม้ดึงพวกขาวดึงอะไรมันยังพวกชาลง
เอาเสียบร้อย
กาเกียมสิผู้คู่นะบ่นี่นะ
น้ำเลย
พอแห้งเขาสิตักหมดเนาะ หลายเติบ เมื่อคืนมันซึมเอานะทุกคนนะ
มีทางง่ายอยู่บ่ล่ะเพราะมันต่ำ
ยังก็ระวังนะ
ทางใหญ่
จะได้ทางง่ายบ่
เออ ไว้เลย
สิมีแหละ เดี๋ยวเสียให้ ก่อนที่ควัดต้องตักน้ำออกได้ทุกคนเลย เพราะว่า มันนั่นนะ น้ำมันออกไหลออกมาขึ้นนี่เนาะ
ไปที่บ่ได้ก็พี่ หาพี่นะ
น้ำฮะ
เออ เออ อันนั้นอากาศไม่ อากาศมันขอบซ่านะ เป็นตู้โลด ลายอยู่ไหม
คู่นะเขาลงเลย เพื่อตักใช้ได้บางเทื่อมันสะจะบ่ได้นะ เอาว่ะ งั้นเราตักใช้มันถึงสบาย
แล้วสองทางเนาะ
สิบ่กว่าอีกเขาเบิ่งน้ำมันกว่าแล้วช่องทาง มันน้อยเลยน้ำนี่หั่นน่ะ โอ้ ช่องทางระดับ5พุ่นบ่จัก คันสิเอาเต็มมันหนักเนาะ
ว้าเพื่อนนะครับได้มันไว้แดง
ว่าคันสิเอาเต็มทางแล้วมันหนักก็ลืมคิดเนาะก็
ได้
ใช้ผ้าบัดมุ้งเนาะกันแดดนะทุกคนนะ กับการพ่นเมื่อคืนนี้ก็เลยบ่ทันได้หือเนาะ เพียงแต่สองคนเองทุกคน ขุดสร้างได้เป็นบ่อบักใหญ่เนาะ ตอนนี้ดำเนินการก็ได้3 เมตรนะทุกคนนะเดี๋ยวชีคาดคะเนว่าให้ได้5 เมตรเนาะ คันมันลงได้ก็หั่นก็แห่งดีแล้วเนาะ
ขั้นตอนแก่ขึ้น ใส่ให้งานผู้เฒ่า คนบุญหลายสายยาวขุดน้ำบ่อก่อศาลา
ได้เนาะ
อันนี้ถ้าน้ำเทิงบ่จะเว้า ยังบ่ได้ฮอดน้ำลุ่ม
แต่ว่าต้องเพิ่งนะลุงแล้ว บ้านมันพอตะแหลงตั้งคุดไปเรื่อยๆนะ ได้น้ำไปเรื่อยๆมันก็น้ำลึก
แล้วก็โทรหาเอาลงเอาลงไว้บ่ได้โจดเนาะบัดแล้วมันซึมเข้าในหันเนาะ ค่อยคิดว่า
น้ำไปข้างเขาเอาอีกแล้วขอบรน้ำ
<laughs> โจด <laughs>
ใช่เรียกสี่ห้า
เสียมาแล้วนะ
เมื่อกันได้
เนิ่นไปฮอดครึ่งมื้อแล้วมื้อที่สองเนาะทุกคน ใส่คุหิ้วเอามามันถึงน้ำแล้วเนาะ แต่ยังบ่แห้ง
พวกชงนี่เขาบ่เคยนี่เขาเอาซองแล้วก็เสือไป พวกมาส่งทอนเขาเคยธรรมดามันก็ซ้ำมันจะบ่หนัก หากบ่มีคนเขาก็ไปได้ซองเจ้าก็ลุยได้ หัวหน้าเขาก็
ลึกๆ 3เมตร 3เมตรปลายแล้วเนาะ
ขับรถเขาก็ย่อใส่เจ้าแล้วเสือ เขาก็ไหลเด้ผู้ชมเขาไหลมันจะหาได้เขาที่เขาได้
คันบ่แล้วมื้อนี้นี่ยากเด้อนี่เนาะมันมื้ออื่นนี่เนาะ
ยากแล้ว
ยากแล้ว แต่ตอนแรกมันจะยากเลยนี่
ยากกระยาแล้ว
แล้วท่อลงไว้เลยนี่
ลงตอนแรกมันแล้ว
ผู้ชมมันยังไปเบิ่งรถมัน เยี่ยม
มันน้ำเลยแผลมันนักให้บ่อนเขาเวลาเขาถอดนี่ก็มันติด มันก็จะออก
อืม
ลูกฟาดลงอีก
คันว่าที่ใช้ได้คันว่าที่ดากนะแคักเปียวที่ติดบุจักติดตัวนี้ก็พอแห้งนี่กับขู่มันก็โลดหนึ่งแหละ
นะ
น้ำหนักมันไม่ได้นานแล้ว
<laughs> ยากเนาะคันที่ดากเนาะ
ว่าเที่ยวอยู่ละโลละโลนี่น้องมันติดอยู่นำมันเอง
มันติดน้ำมันอีก
ทองเลยบ้าวองเลยใครอยู่นะ
หากก็ได้6ท่อตัวนี้ได้แล้วซำนี้3 เมตรนี่
ได้แล้วหกถอ จุดแปดเก่ามามันพูดไปเรื่อยแล้วเวลานี้ก็มือนะแต่ว่ามือแรกเดี๋ยวรอลงแล้วอันนี้ซอง เขาบ่ลงบ่ได้อันตราย มันสิเจือน
มันสิบ่แล้วจักเทื่อเนาะ
แล้วลูกกั้นไปแล้วเอามาผมมาก็เอาทีใหม่แล้ว พูดเอาลูกตะขอบหลุมมันเลยพูดลง มันโยกเองเราขุดได้ ไม่ว่ามันเละมันบ่ได้ยากอันนั้นบ่ได้ได้เห็นบ่จะว่าทางหลุมมันผู้เดียวก็ได้มันมีคนดึงไปเถอะ มันอยู่ที่ขาดมาก่อน
จะไม่ได้เห็นแล้วคนทางลุ่มนะทุกคนมัน ไกลเนาะ
ฮะ
ว่าจะไม่ได้เห็นแล้วคนทางลุ่มนะ
เที่ยวฟัดกันทีอันนี้เนาะ เป็นหม้อทอลงนี่ฟัดอยู่ในนั้นมือนี่
ครับทีนี้แล้ว มันเก่าอยู่นี่แล้ว แรกแล้วจะลงคำ ทีนี้เอาไปเบิ้งแล้ว
ตามจังหวะมันไป
แล้วลงบ่หนึ่งกระช่องแล้ว เอามือนี่โว้ย ลงมัดแถวเขาจะประกัน
เฮ็ดตามขั้นตอนเนาะ
นี่ตามขั้นตอนไหน
ตามชินเคย
ตามดิน ดินดีก็บ่ลงสมมุติเลยทำไม
เห็นในมันก็เจือนเนาะสิบ่
เจือนนี่จะเบิ่งอันนี้จะเบิ่งนำกันคือสิเฮาก็รู้จักคือกันครับ เราเฮ็ดสิจะอยู่หันแต่ก็บ่หันอยู่ดอกบ่มีแนวกัน มันมาขับหัว
โอเค
นี่บ่ได้
มากินมาทางนั้นนะ
จริงกู
บ่เก่งได้
บ่ได้
น้ำลงน้ำนี่ไม่ย่อ
ลูกพี่
เอา มันได้ โคตรมันแห้งว่าใช้เทิงได้อยู่ใช้เทิงได้
ใช้เทิงได้เนาะ
ได้ใช้เทิงได้
มีเรือบอกลาย
โอ้ยเฮ็ดว่าจะว่าไว้แห้งก็ย่อมนี่คันว่านอนขึ้นไปได้
มันบางเนาะที่บางเนาะ
ปูน
ปูนบ่ได้
ปูน
หินนี่หินยังไงวะ แต่ปูนบาง
ไปไหน มันขึ้นจะดิ้นเลิกว่ามันบ่ลง ได้ ครับ เดี๋ยวมันให้เขาว่า ทำเพ่งมันใหญ่เลย เดี๋ยวมันตีนหันที่ออก เอา
บางๆนึงเห็นเนาะ ครับบางนึง
พูดแล้วกันนอกจากมันก็คือมาพังตามเสียงมัน แล้วก็คืออันตราย
ลองเชื่อลิงโดน ไอ้เข้าขั้นตอนสุดท้ายเลยทุกคนเนาะ การเอาท่อลง ใช้เด้อคนทั้งหมดเนาะ วิชาการมาแต่วัดตรงนี้
สนใจก็จ้างเด้อ
ตั้งเรือ
สนใจเนาะ
สนใจ
ขุดจนถึงน้ำเนาะทุกคนเนาะ เอามาถึงน้ำนี่บ่จ้าถึงแล้วนี่ถึงน้ำ
ถึงหน้าแล้วบ่เอาเงิน
ถึงแน่นอนขุดจนถึง
10 เมตรคือจะว่าไม่เงี้ยน้ำเอาเงินไปใต้แล้ว เมียด่าแล้วเพื่อน
น้ำบ่ออกคนบ่เงิน
กะลี
จิกว่า เอาบัตร เอาบัตรเอาไก่เคียงลงก็ได้ มาเตะมาพี่ก็ได้
มายกอีกมันสิค่า
เอา เอาบัตรแต่ก้มได้บัตรนี่ ก้มก็บ่หลาย
ชุดเอาก็ได้ที่ซำนี้นะ
เอาเสือออกก่อน
ถือว่าเก้าท่อทุกคน เกือบ10ท่อเนาะ
เบิ่งเด้อวิชาการลงเลยนะ
โทษลงเลยได้ แต่บ่โหเขาลูกก็ยังมันบ่ได้มันยังบ่ลงลายอันแต่เบิ่งกู แค่มันอะไรมาโผล่มา
แจ้งในกล่อง
มันลายผมมาก่อน
มีดแล้วใช้มีด ใช้แบบชาวบ้านอันนี้ก็ได้ทุกคน เคยเฮ็ดมาแหละร้อยสร้างมานับเนาะ
ใส่มาแต่เรารวมความรายปีเป็นปีนี้ ที่นี่ตก14 15หน่วยแล้ว
60 เมตรเคยขุดมาแล้ว
บ่
บ่นะ
มีแต่15
บ่ไปเนี่ยเขาจ้าง
บ่จักโก้ทามก็ยังบ่หับแล้วก็20เมตร โก้บัดขอ
ว่าดอกว่าแต่20 เมตรเนาะโพดโพดว่าก็ขุด
โอ้ยธรรมดา
โอ้ 20 เมตรลึก
ช่ำ
อยู่ไร
นะ
ขุดได้
แถวเฮา
มัน
แล้วเฮ้ย
ก็เจือนหับได้
น้อยๆ
มันบ่คือนั่นได้บ่หน้าเฮงแถวเฮามันบ่ได้เฮาบ่หับ
เจ้าสิดึงบ่
เวลาเขาจะมาดึงเขาย่อแค่มันน้ำบ่ง่ายมันจะจ่อกันดิ มันชอบคนเนี่ย
มันบ่ได้สูงบ่ได้ขึ้นได้
หนึ่งสองสามเออเอา จะดึงมาให้ก่อนไม่พูด เราจะจ่อก็แห้งถอ
ไปแล้ว
สองมือสู้ก็ไข่ เดี๋ยว นี่ครับเอา มาจับเบอร์ นี่ครับเอา นี่ว่าจะคิด